สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ หนูเล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของหนูเล็กในวันนี้ หนูเล็กก็อยากจะฝากพี่น้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะไม่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆอย่างเช่นวันนี้ กับหนูเล็กในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ หนูเล็กฝาก add friend ไปที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูด้วยนะคะ ตรงนี้จะพูดคุยถามข่าวหรือว่าชวนดูบอลก็ได้เลยนะคะ สำหรับฟุตบอลในวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกยูโรปาลีกนะคะ เป็นคู่ของสลาเวียปรากนะคะปะทะเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ คู่นี้นะคะจะแข่งเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบห้า นะคะ เรทราคาบอลเปิดไปที่ทีมเยือนนะคะเลสเตอร์ซิตี้ต่อปปค่ะ สองทีมนี้นะคะยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ สถิติในเกมลีกนะคะสลาเวียปรากจะอยู่ในกลุ่ม C นะคะ อันดับที่สองแข่งมาหกนัดค่ะ แข่งมาหกนัดชนะสี่เสมอศูนย์แพ้สองค่ะ มีเก็บอยู่สิบสองแต้มนะคะ ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะคะจะอยู่ในกลุ่ม G ค่ะ แข่งมาหกนัดนะคะ ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะคะ มีเก็บอยู่สิบสามแต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้นะคะ เจ้าบ้านสลาเวียปาร์คนะคะ ผลงานโดยภาพรวมในรอบที่แล้วของพวกเขานะคะ แม้ว่าจะเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับสองของกลุ่มนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหกเกมในรอบแบ่งกลุ่มนั้น พวกเขาก็เก็บชัยมาได้ถึงสี่เกมเลยนะคะ และหลุดแพ้ไปสองเกมด้วยกันนะคะ ขณะที่ทีมเยือนนะคะเลสเตอร์ซิตี้ผลงานรอบที่แล้วนะคะ ของพวกเขาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดี ตามทรงของทีมแชมป์กลุ่มอยู่แล้วนะคะ และลงเล่นไปหกนัดในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ พวกเขามีหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะคะ และเก็บชัยมาได้ถึงสี่เกมด้วยกันนะคะ และในรอบนี้นะคะ แม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มในรอบก่อนหน้านี้นะคะ อาจทำผลงานได้ค่อนข้างดูใกล้เคียงนะคะ กันก็ตามที แต่ถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของศักยภาพทีมและขุมกำลังของตัวผู้เล่น โดยภาพรวมนะคะของสองทีมนี้ดูกันนั้นก็มองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะคะ จากเกาะอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้นั้น พวกเขาค่อนข้างดูแกร่งกว่านะคะ และดูน่าเชื่อใจได้มากกว่านะคะ ทางด้านทีมเจ้าบ้าน ชื่อชั้นและศักยภาพทีมดูเป็นรองพอสมควรนะคะทำให้เกมนี้นะคะ หนูเล็กเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะคะ จะบุกมาลุ้นเก็บชัยไปยกแรกได้ก่อนนั้น มองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลยเลือกต่อไปทางเลสเตอร์ซิตี้นะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งประตูต่อสองค่ะ ต่อกันคู่ที่สองในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ของบาก้าค่ะปะทะ เอ เอส โรมานะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้าค่ะ และราคาบอลเปิดมาที่ทีมเยือนนะคะ เอ เอส โรมานะคะ ต่อบอลครึ่งลูกค่ะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ เอ เอส โรมาจะอยู่ในกลุ่ม A นะคะ แข่งมา หก นัดค่ะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะคะ มีเก็บอยู่ สิบสาม แต้มค่ะ ส่วนบาก้านะคะจะอยู่ในกลุ่ม G ค่ะ อันดับที่สอง แข่งมา หก นัดนะคะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ค่ะ มีเก็บอยู่ สิบสาม แต้มนะคะ ต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ ในศึกยูโรปาลีกนะคะ เกมในรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะคะ นัดแรกบาก้านะคะต้อนอ่าเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของ เอ เอส โรมานะคะ โดยเจ้าบ้านบาก้าภายใต้การนำทีมของคาร์ลอสนะคะ พาทีมนั้นทำผลงานได้ดีนะคะ ในลีกของตัวเองมาต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งเกมที่แล้วนะคะของพวกเขาก็เอาชนะซัน ซานตาคารามานะคะ ในเกมนอกบ้านทำให้ตลอด เจ็ด เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่แพ้ใครเลยนะคะ กับทุกรายการ ส่วนทางฝั่งของ เอ เอส โรมานะคะ ภายใต้การนำทีมของเปาลูนะคะ พักหลังความลงตัวของพวกเขานะคะ มักจะเกิดขึ้นในเกมเหย้าเท่านั้นนะคะ เกมนอกบ้านนั้นยังขาดความแน่นอนไปพอสมควรนะคะ จากการที่ชนะมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ ตลอด สี่ เกมหลังสุดดูแล้ว เกมนี้นะคะ บาก้าชื่อชั้นอาจจะดูเป็นรองอยู่ก็จริงนะคะ แต่ทว่าศักยภาพและผลงานในเวลานี้นะคะ ก็ยังดูดีอยู่นะคะ ดังนั้นเกมนี้น่าจะมีลุ้นเอาอยู่นะคะ หนูเล็กก็เลยเลือกทีเด็ดฟันรองไปทางบาก้านะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง หรือ สอง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกฟันต่อไปทางเลสเตอร์นะคะ แล้วก็ลองไปทางบาก้านะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีทีมในใจที่เหมือนกับหนูเล็กก็จัดตามกันมาได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกมหลังเกมนะคะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขออภัยในส่วนที่ติดขัดนะคะ เพราะว่าเสียงมันขาดขาดหายหายหนูเล็กไม่ค่อยสบายนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมหรืออยากได้กลุ่มบอลแบบ วี ไอ พี นะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กได้ที่ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลด้วยนะคะ ตรงนี้หนูเล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยนะคะ ในทุกๆวันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ